สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับใน The Break นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นโหมด challenge นั่นเองนะครับนะเป็นโหมดที่ไม่ใช่โหมด เป็น challenge ที่มันเปลี่ยนมาแบบวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับนะก็เป็นอัปเดต challenge นะครับนะคือ challenge มันรีนั่นแหละนะครับ challenge ในรอบนี้เป็นสมบัติมหาศาลนะครับนะซึ่งเจ้าสายที่เราจะเอาไปเล่นก็คือสายวิ่งนั่นแหละนะครับนะคือสมบัติมหาศาลเนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็นสายวิ่งที่เราต้องเอาไปเล่นอยู่แล้วนะครับนะซึ่งอันนี้ผมก็จะเอารหัสโอเด้งมาเล่นนะครับนะตัวละครหรือว่า sup ที่ผมจัดมาก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นโอเด้งวิ่งเขียวกับลอวิ่งแดงนะครับนะอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับนะทำไมผมถึงเอาลอวิ่งแดงมาเล่นเพราะว่าผมไม่มีตัวเล่นครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเพราะมันแบบมันมีความพิเศษหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมไม่อะผมไม่มีตัวเล่นเฉยๆนะครับนะหยอกหยอกความจริงก็แค่แบบคิดถึงเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งเลยเนี่ยนะครับที่เจ้าลอแดงของเราเนี่ยฮิตขึ้นมาอยู่ๆก็ฮิตนะครับทั้งที่ก็เป็นตัวธรรมดา skill ก็ไม่ได้หวือหวาแต่ที่มันคนที่คนมันโคตรจะเกลียดมันเลยก็คือ skill counter มันนะที่ตั้งไวพอตั้งไวเราก็ไม่รู้จังหวะอาจจะอย่างเงี้ยสมมติว่าตัวมีตัวหนึ่งจะฟันมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถกดปุ๊บแล้วมันก็ตั้งปั๊บเลยมันก็จะโดนช็อตทันทีอะไรอย่างงี้นะนะซึ่งมันเป็นเคาน์เตอร์ที่รวดเร็วนะครับทำให้ตัวธรรมดาตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเล่นได้นะครับในโหมด challenge แบบดึงธงมหาศาลเท่านั้นนะถ้าเป็นโหมด rank อะไรอย่างงี้ผมไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับเป็นตัวละครที่มีดีแค่เคาน์เตอร์นะครับนะมีเคาน์เตอร์เอาไว้เอาตัวรอดได้นะครับแต่ skill อื่นนี่คือ หมาไม่กินนะครับเอาถ้าหยาบก็คือหมาไม่แดกนั่นแหละนะ <laughs> skill หนึ่งนี่คือหลบยังไงก็หลบง่ายนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ skill นี้นะครับ skill หนึ่งเนี่ยไอ้ skill เมสอันนี้เนี่ยไอ้กว่ามันจะตั้งมือกว่ามันจะตั้ง room กว่ามันจะวิ่งไปฉกหัวใจเขานี่คือแค่เขาเห็นตั้งมือเขาก็ dodge รอแล้วนะครับนะยังไงก็โดน perfect dodge แน่นอนนะครับนะที่ skill ที่มันพอจะเล่นได้ก็เป็น skill counter นี่แหละนะครับนะแล้วก็สำหรับเจ้าตัวโอเด้งนะครับนะไม่ต้องพูดเยอะนะครับรหัสนี้ผมเป็นรหัสเป็นรหัสที่ผมซื้อมาแล้วผมมีโอเด้งยังไงก็ต้องเล่นโอเด้งเพราะมันเป็นสายวิ่งอยู่แล้วนะครับนะที่ skill ที่เด่นในโหมดนี้เลยก็จะเป็น skill วิชาสองดาบกันโมโดกินะครับนะสามารถ buff ความเร็วการเคลื่อนที่ของเพื่อนทั้งตัวเราด้วยนะครับทั้งเพื่อนด้วยนะครับนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยวิ่งไปดึงธงได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับนะแล้วก็ไอ้ skill damage นี่คือส่วนมากก็ฟันใครไม่ตายหรอกนะ <laughs> ในช่วง meta นี้คือฟันใครแทบไม่ตายเลยนะครับนะสำหรับเหรียญตาของลอนะครับลอร่างเนี้ยลอเขาเรียกว่าร่างอะไรร่างทาฟังก้าลอหมอศัลยกรรมแห่งต่างอ๋อเป็นร่างแบบไม่มีไม่มีชื่ออื่นเป็นลอก็คือลอเลยนะครับลอวิ่งแดงนั่นแหละลอวิ่งแดงเนี่ยผม ให้เน้นไปที่ดึงธงไวกับลด cooldown skill สองนะแต่ถ้าเลือกได้ให้ลด cooldown skill สองไว้ก่อนเพราะว่าสายวิ่งเนี่ยยังไงมันดึงธงไวอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ลด cooldown skill สองยิ่งมายิ่งดีเพราะว่าการที่เรามี skill สองไว้แบบเอาตัวรอดเนี่ยคือมันจะทำให้เราเนี่ยตายยากแล้วเราก็เดินไปดึงตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้แบบสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะส่วนเจ้าโอเด้งนะครับนะผมรู้สึกว่าให้เป็นลด cooldown skill หนึ่งนะครับนะหรือไม่ก็ดึงธงไวก็จะดีมากนะครับนะแต่ผมในความคิดผมคือเน้นเป็นดึงธงไวจะดีกว่านะเพราะว่าเวลาเราดึงธงเนี่ยถ้าเราไม่โดนซัดปิวเราก็ไม่ตายนะครับนะเพราะว่ามันคือถ้าเราโดนตีในธงเนี่ยฝั่งนู้นก็จะตีเราไม่ตายนะครับนะแถมเวลาเราแบบดึงธงอยู่อะไรเงี้ยเวลาเราโดนตีเราก็ไม่ไม่ไม่เด้งออกจากธงด้วยนะครับนะถ้าตีในธงนะแต่ถ้าตีแต่ถ้าตีนอกธงนี่คือก็เด้งเด้งเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับทีมหรือว่า sup ของผมก็จะจัดประมาณนี้นะครับนะเป็นการเน้น boost ตัวนี้ด้วยคือผมก็จัด sup เป็น Attack เอไม่ใช่เป็น Attack เป็น Getter นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เป็นหกเจ็ดโอ้โหมันมีเจ็ดตัวเลยเหรอเอ๊ะทำไมมันมีเยอะจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาอ๋อนี่ไงผมเอาลูฟี่ไว้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอาวูโซไปไว้ตรงนี้ก่อนนะเป็น Getter หกนะครับนะความจริงมันมี Getter ตั้งเก้านะครับมันนับรวมมาโก้กับไอ้ไอเดียราชาเนโกะด้วยนะครับนะแต่ความจริงไอเนโกะกับมาโก้ผมไม่ได้ใส่ sup นะครับนะ sup มันก็เลยจะอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับซึ่งในโหมดเนี้ยผมไม่เน้น sup อยู่แล้วนะครับนะผมแค่เน้นดึงธงให้มันชนะชนะก็ แค่นั้นก็ดีแล้วนะครับเอาง่ายคือดึงธงให้ได้มากที่สุดทำยังไงก็ได้ให้ดึงธงให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับนะแต่โหมดเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นโหมดที่หวานหมูโรเจอร์มากเลยนะครับนะเราก็ไม่ต้องไปบวกกับโรเจอร์นั่นเองนะครับนะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราตัดเข้าสู่อะไรเกมกันเลยดีกว่านะครับ let's go สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ มาแล้วครับเราตัดเข้าสู่เกมแรกนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูด้านบนเนี่ยตัวละครฝั่งโน้น <laughs> แม่งมีคิดรอเต็มเลยนะครับแล้วก็เป็นโรเจอร์แถมเกมนี้นะไม่มีแต่สายวิ่งนะครับนะเป็นเรื่องปกตินะครับนะคือถ้าเอาสายอื่นมาก็คงจะดูแปลกๆนะครับเพราะว่ามันเน้นดึงธงเราก็ดึงไปเลยสิฮะ พวกไอ้เส้นไอ้พวกคะแนนสามคะแนนอะไรอย่างงี้ก็ปล่อยให้เขาดึงไปก็ได้นะครับนะโอเคตรงนี้คิดรอมันดึงมันจะ skill ใส่ผมปะเอ้ยจ๊บปุ๊บ ผมว่าผมโดนแน่เลยว่ะเอ้ยจ๊บฟ้าผมไปก่อนแล้วกัน โทเกนกันโมโดกิ ไปเลยครับ เราไปหาธงดึงดีกว่าโอ้อย่าตีอย่าตีผมเลยนี่ไอผมก็เป็นโอเด้งน้อยตัวดำๆ โอเด้งตัวน้อยโอเด้งตัวเล็กตัวน้อยครับเราไปหาดึงธงอื่นธงธงไกลนะครับเก็บธงขอบขอบนะถ้าสมมติถ้าท่านผู้ชมรู้ว่าตัวเรานี่มันไม่ไหวนะครับนะก็เก็บพวกแบบธงเล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับนะให้แต้มมันแบบค่อยๆห่างทีละนิดทีละนิดไม่ต้องไปนัวกับเขาก็ได้ไออย่างเงี้ยผมเห็นว่ามันนัวก็ รอดูครับรอดูว่ามันจะมีใครนัวมั่วซั่วอีกไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ซัดไปเลยหนึ่งทีไม่โดนครับมันเป็นอมตะ อ่ะแล้วก็ซัดอย่างคือไม่เป็นอมตะ คิดรออันนี้ไม่น่าไปทันนะครับนะมันน่าจะดึงเสร็จแล้ว อ้าวอันนี้อะไรเฮ้ยทำไมไม่ดึงล่ะพี่เออแค่นั้นแหละ ตอนนี้ครับสิบเจ็ดต่อเจ็ดนะฝั่งเราได้สามแต้มเยอะกว่าก็โคตรดีเลยนะครับนะเอ้ยโอ้โหอ้าวไม่ไม่ไม่โดนไงผมไม่ผมไม่ล้ม ผมไม่โดนแล้วสีเขียวแล้วสีฟ้าโดนโอ้โหมันหลบได้จ๊บปึ๊บ ถอยมากัน โอเคด้านล่างครับเราช่วยเพื่อนดึงแป๊บหนึ่งโอ้แค่นี้ก็ยังต้องโดดเอาโอเด้งเอ้ยโอเค เราเอาสามธงมาได้แล้วสามคะแนนตรงนี้ครับขอดึงหน่อยละกันให้เพื่อนเขานัวไปนะโรเจอร์มันเก่งก็ให้เขานัวไปครับ โอเคครับเราดึงครับตอนนี้เราดึงได้สี่สาห้าธงอยู่โอเคครับ skill หนึ่งเรื่อยๆครับ เราจะได้วิ่งเร็วเราเราจะได้เก็บธงแบบธงเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับนะธงหนึ่งแต้มโอ้ยโอ้ยสามแต้มนี่คือเราค่อนข้างที่จะดึงยากนะเพราะว่าเราจะเป็นเป้านะเอ้ยก็จะเกินไปหรือเปล่าไคโดงไคโดเฮ้ยจ๊บปึ๊บแล้วก็โทเกนโทสกาเข้าไปโอ้โหไม่เจ็บไม่คันเลยโอเคโอเด้งไอไม่ใช่โอเด้งโรเจอร์มันดึงตรงนี้ได้ให้มันดึงไปครับ ยังไงรอปั๊บฆ่าได้วะเฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยไปครับไปครับไปด้านบนเอามันมันดึงสามแต้มทีมเลยมันดึงสามแต้มฝั่งเรา อะไรครับเราเฮ้ยมันดึงมันดึงเดี๋ยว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 ผมต้องลงไปผมต้องลงไปขัด โอเคยังไงปาดหนองเรียบร้อยตายครับ เอ้ยไม่ตายว่ะโอเคเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนดึงเอ้าช่วยเพื่อนไม่ได้ยังไงยังไงอึ๊บอ้าว เราได้พอดีเลยตรงนี้ถึงแม้เราจะได้แค่ห้าธงแต่ก็ก็ดีนะครับนะก็ยังดีกว่าแพ้นะครับนะโอเคกดไลค์ไปเลย ไหนครับเรามาดูแต้มกันเราสักหน่อยสิดึงห้าธงนะผมดึงแค่ห้าธงนะแต่ถ้าชนะนะดูนะ สามพัน นะครับเรา boost เป็น หนึ่งหมื่น นะครับ ไงโคตรเยอะเลยนะครับนะถ้าเราดึงธงได้มากกว่านี้เนี่ยมันก็จะเยอะกว่านี้อีกนะนะที่ผมบอกว่า ถ้าถ้ามันเป็นตัวละคร boost เยอะๆเนี่ยการที่เราเล่นได้เป็นหมื่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับนะก็เน้นเล่นให้มันชนะเข้าไว้นะครับไม่ต้องเป็นเน้นเล่นดึงถ้าดึงธงเยอะได้แต่แพ้แต้มมันก็ได้น้อยนิดเดียวนะครับนะไปเจอกันในเกมที่สองกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับเข้าสู่เกมที่สองเกมเมื่อกี้นี่คือเราเอาโอเด้งออกอย่างเดียวเลยเราตอนนี้เราเอาหมอศัลยกรรมแห่งความตายไปเล่นบ้างดีกว่า ฝั่งนู้นเขาเริ่มดึงแล้วฮะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปครับเราอยู่ฝั่งไหนก็ไปฝั่งนั้นไม่ต้องเรื่องเยอะครับทางซ้ายก็ให้เพื่อนจัดการไปเราก็ไปทางขวาครับอ่าอย่างเงี้ยโอเค เราก็เดินลงไปด้านล่างเลยครับมันจะมีธงหนึ่งยังไงไคโดโอ้มันไม่มันไม่ออกจากธงเดี๋ยวผมรอมันตีผมแน่นอนสามสองฮึบ นั่นไงเห็นไหมเรามันตีผมแน่นอนโอ้โหแต่ตีไม่ค่อยเข้าเลยผมน่าจะต้องวิ่งแล้ว ตีมันล้มได้นี่ก็ถือว่าบุญแค่ไหนแล้วนะครับอุ้ยขึ้นไม่ได้ด้วยตรงนี้ธงมันรียังอ่ะอ้าวธงรีไวอะสวยเลย ตรงนี้เราก็รีบดึงไปครับเพื่อนดึงได้สี่สาห้าธงกันแล้วโอ้ยไคโดเราทำงานไม่ค่อยจะดี ไม่เป็นไรครับไคโดเรายังไม่ได้สักธงเลย ตอนนี้เราโดนเอ้ยโอเด้งไม่ทันแน่เลยว่ะ ไม่ทันครับผมไปธงอื่นก็ได้ ชึบโอเด้งจะมาตีผมไหมเอ้ยจึ๊บมันมาตีจริงๆด้วยแล้วก็โดนไปเลยจ้วกไข่ไปหนึ่งทีได้มาแต่มันแต่มันไม่มันไม่เจ็บไม่คันเลยท่านผู้ชม ผมถอยก่อน skill สองก็ไม่มีด้วยให้มันดึงไปก่อนเลยเราจะไปตีกันมันก็คงจะใช่เรื่องนะตีไม่เข้าเลยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าตรงนั้นอะ ซ้ำมันออกไปเพื่อนโอ้โหแม่งตายแล้วสวยแท้ๆละงานนี้ โอ้โหมันได้สามแต้มไปเลยแต้มมันจะฉีกมาก เราถอยมาก่อนครับเราไปเน้นเก็บธงอื่นบ้าง เราไปทางด้านซ้ายดีกว่าครับ เฮ้ยเขาก็จะนัวเกินไปโอ้โหตายไหมนั่นน่ะยังไม่ตายใช่ไหมเพื่อนดีแล้วโอเคเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ตรงนู้นปล่อยให้เพื่อนไม่ให้ให้โรเจอร์มันดึงไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเรารอเอาตรงนี้ครับโอเคเราดึงอู้ยี่สิบเอ็ดแต้มแล้วเหรอเนี่ยซวยแล้วว่ะฝั่งเราไม่มีโรเจอร์มาแบบคอยดึงธงที่มันแบบ สามแต้มอะไรเงี้ยเออถ้ามีโรเจอร์ดึงแย่งสามแต้มอ่ะยังไงล่ะจ้วงโอ้โหมันเยอะมันเยอะ เดี๋ยวผมรอ โอเคโรเจอร์จะตีผมปะ เฮ้ยจะเป็นอาโดนไงก็โดนทั้งหมู่ไปเลยอึ๊บอึ๊บโอเค ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอู้โรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์ใจเย็นลูกอ้าวอย่างนี้ต้องโดนช็อตอย่างนี้ต้องโดนเออโอเคครับตีตีเข้าทีละสองสามพันโอเคเราได้สามแต้มมาอยู่อู้ยี่สิบเก้าแต้มเขาดึงอีกธงเดียวก็เราก็แพ้แล้วนะเนี่ย ซวยเลยซวยเลยอย่างนี้ซวยอย่างนี้สู้ยากครับอย่างนี้สู้ยากโดนจกโอ้โหจกไม่ถึงด้วยจกไม่ถึงหรือจกไม่โดนเอาอย่างเออนั่นแพ้ <laughs> เกมนี้เดี๋ยวมารู้เรามาลองดูนะครับว่าถ้าแพ้นี่มันจะได้แต้มเท่าไหร่นะ มาครับมาดูกันว่าถ้าเราแพ้เราจะได้แต้มเท่าไหร่ผมดึงแค่สี่เองนะ เออเพราะว่าโรเจอร์เนี่ยครับดูนะแต้มได้พันเนี่ยได้สองพันเจ็ดนะท่านผู้ชมคิดดูแบบดึงดึงตอนนั้นดึงเท่าไหร่ดึงห้าธงนะครับแต่ชนะได้หมื่นหนึ่งอันนี้ดึงสี่ธงแต่แพ้ได้สองพันนะครับ <laughs> ผมบอกแล้วนะครับนะเล่นยังไงได้ให้มันชนะนะครับเพราะฉะนั้นไปต่อกันในเกมที่สามเลยดีกว่านะครับ let's go มาแล้วครับเข้าสู่เกมที่สามครับเป็นด่านวาโนะคนนี้ดีเลยเป็นด่านปิดท้ายที่สวยงามครับด่านวาโนะคนนี้ก็ต้องโอเด้งสิครับแหมจะเป็นด่านของเจ้าตัวก็ต้องเอาโชกุนแห่งวาโนะคนนี้มาเล่นสิฮะ ดึงไปเลยไหนนิโคโรบินเอ๋ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมุมกล้องมุมกล้อง อาจารย์ฟัดโดนโทเกนกันมาโดกิโอ้โหมัน dash มัน dash มัน dash perfect dodge อะไรนี่มันของผมโอเคแยกมาแบบหน้าด้านด้าน หน้าด้านหน้าทนอะไรเอา dash ไปแล้วงั้นก็ตีสู้ตีสู้โอ้โหมันตีสู้แล้วผมกระเด็นได้ไงวะ <laughs> มาสิมาสิมาสิแล้วก็โดนไปหนึ่งทียังไม่หมดนี่ไงผมยังมีอยู่ผมกัดไม่ปล่อยโอเคไปเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ ดึงครับอุ้ยทำไมฝั่งนู้นมันเน้นสามแต้มไม่เป็นไรครับถ้ามันเน้นสามแต้มแค่ตรงนั้นตรงเดียวเราไม่กลัวอยู่เลยครับล็อกขอบนอกเอาเฮ้ยจะบึ๊บโดนไป ฟันฟันฟันขอฟันหน่อยไปแล้วไปแล้วจ้า ไปละเด้อไปละเด้อไปละเด้ออย่าอยู่เลย ฮึบฮึบเอาเลลี่ขอดึงตรงนี้หน่อยละกันนะ สามแต้มยังไม่รีครับไม่ต้องรีบแต่มีคนรีบมันจะใส่ผมแล้วโอ้โห skill เดียวครึ่งหลอดอะไรมันจะเจ็บเบอร์นั้นซัดกลับไปคืนเลยโอ้โหมันก็ไม่ได้เจ็บอะไรนี่หว่าบิ๊กมัมมันชนะทางผมว่า ตรงนี้ดึงเลยครับโอเคโอ้โหมันตีนอกธงตูตายเลยโอ้โห ไม่เป็นไรครับแต้มเรายังนำอย่าเพิ่งใจเสียมันก็เป็นงี้แหละ <laughs> ไปครับเอาหมอไปดีกว่า หมอมาแล้วมีธงให้ดึงพอดีเลยฮะ เอาธงนู้นรีด้วยแล้วเอาธงมันรีสามอันอย่างนี้ก็เก็บแต้มกันชิวๆเลยสิฮะ ดึงเก็บธงกันรัวๆไปเลยโอเคได้มาอีกธงละตอนนี้หกธงแล้วครับมีตัวมาอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันสาดไกลขนาดนี้เลยเนี่ยผมเพิ่งผมไม่รู้เฮ้ยจิ๊บบึ๊บอะไรอะไรช็อตมันไม่ตีผมด้วยไอ้นี่มันเชิงเยอะโอ้โหตายเลยไงไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม <laughs> ถึงเราจะตายแค่ไหนแต่เพื่อนยังแบกไหวอยู่เพราะงั้นโดดมาอีกรอบเลยคือช่วงชีวิตอ่าไม่ใช่ช่วงชีวิต <laughs> คือช่วงเวลาในเกมนี้ผมแม่งจะโดดมาทางขวาอย่างเดียวเลยไม่ไปอย่างอื่นเลยโอเคครับดึงโอ้โหโอ้โหติด speed ติด boost ดึงกันแบบยับยับเพราะฉะนั้นเราก็ซัดไอ้ตัวนี้ออกไปเลยบับเขาให้โอ้โหได้คิวด้วย แหลมแหลมหลอมหลอมโอ้โหได้เลยเพื่อนโอ้โหตอนนี้เราวิ่งธรรมดาแม่ง ไวไวก็ใช้ skill แบบตีธรรมดาอีกอ่ะอย่างนี้ธงสามแต้มดึงเลยสิครับรออะไร ไม่เหลือนะเฮ้ยโรเจอร์มาแน่โรเจอร์มาแน่ครับท่านผู้ชมเอาเออเอาไม่ใช่โรเจอร์โอ้มัวแต่ดูโอ้โหชนะพอดีเลยมัวแต่ดูด้านหน้าไม่ได้ดูด้านหลังโดนคิดรอยิง แต่เกมนี้ชนะนะครับนะแปดธงนะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้แต้มเท่าไหร่กันเชียว มาครับ อันนี้ดึงไปแปดธงนะฆ่าไปสองนะครับ เกมนี้คือไม่ต้องเน้นฆ่านะฆ่าไม่ได้แต้มเยอะขนาดนั้นนะครับนะ เดี๋ยวมาดูนะ สามพันเก้าร้อย ครับ คูณเข้าไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับนะ โอ้โห ใครดึงธงแบบสิบ up นี่คือได้แต้มแบบหมื่นหนึ่งหมื่นเอ่อหนึ่งหมื่นประมาณ ผมเคยจำได้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยสมบัติเอ่อมันแค่แข่งกันใช่ไหมมันได้ประผมได้ประมาณหมื่นสองหมื่นสามอ่ะเออประมาณสิบกว่าธงสิบกว่าแต้มนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าดึงเยอะได้แล้วแพ้เนี่ยมันก็ไม่มีความหมายนะครับ ดึงเยอะให้ได้ก็ต้องชนะด้วยนั่นเองนะครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับนะสำหรับตัวที่เหมาะกับการเล่น challenge นี้นะครับนะก็คงไม่พ้นสายวิ่งทุกตัวละครเลยนะครับนะแต่ถ้าให้ดีเน้นไปที่ตัวละครที่ดึงแบบไม่สนไม่สนคนอยู่ในธงอะอย่างเช่นพวกคิดรอโรเจอร์นะครับอย่างเงี้ยคือชิลๆสบายๆเก็บแต้มกันแบบเพลินๆเลยนั่นเองนะครับนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ